ลาแม่ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเป็นห่วงอายตะวัน
สวัสดีจ้า เพื่อนๆแฟนคลับ
แต่ว่า
เอฟซีช่องผู้เฒ่ามักม่วน
สัวอายตะวันสิกลับขึ้นมาเฮาก็ต้องทำมาหากิน
มื้อนี้ผู้เฒ่ามักม่วนของแม่ต๊อกสายไหมสิพาเพื่อนๆมาชมความน่ารัก
คือจังพอจะว่านั่นล่ะลูก เฮาต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
ความเป๊ะความปังของ
คนจังสิเข้ามาสู่เฮาลู
พระเอกนางเอกหมอลำเสียงวิหคใน
ก
เท่าคำไหลแม่ไม่เอ้ย
ฉากเข้าพระเข้านางสุดฟินจ้ะ
มันพวกเจ้าจมอีหยังกันอยู่
ทั้งฟินทั้งตลก
พวกไม่ค่าแต่งมึนๆอยู่ทั้งอำเภอคุณเฝ้าไปเบิ่งเถอะแม่เฒ่า
ตามสไตล์บอสนกพงศกรและก็ตามสไตล์ของ
เป็นหยังล่ะเท่าบาดแม่ล่ะ
ตอนนี้แม่ค้าตั้งจังหวัดหาผักใหม่ๆมาขาย
ช่องผู้เฒ่ามักม่วน แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรจ้า
เฮ้ย
มามามาตามมา
ยังว่าเนาอยู่ใส่หาเว้าไปมันเหี่ยวซื่อๆตัวนั้น
เดี๋ยวแม่ตอกสิพาไปเบิ่งบรรยากาศม่วนๆสนุกสนานนำกันจ้า
กันนั้นแหละจะว่าลูกค้าบ่เข้า คอยระวังเอ้ย
สุดยอดอีหลีจ้า หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีหก
อยากให้เจ้าไปเหมาผักลูกค้าถิ่มมาขายกำไรได้ทุกเครื่องเขา
ที่หนึ่งเลยค่ะ
เท่าคำไหลเอ้ย
ว่าจั่งใดเฒ่า
เจ้าสิเสียได้อยู่ติเอาขายผักอยู่น้ำกันตั้งโดนตั้งดีจักปีจักศาสตร์บ่เข้ามาถามจักเสียบ่เอิญใส่จักเถื่อมือนี่มาหยาดดีอีหยังข่อยว่าบ่น่าเสือดอก
มันหูว่าเขาสิตัวแล้ว
เบิ่งส่งสองคนนี่คือมาตัวเฮานี่ละเท่า
แม่นอยู่เฒ่าแม่นอยู่ เบิ่งหน้าก็บ่เป็นตาเชื่อแล้ว
เสือได้แม่
ไปสิมาตัวเจ้าเว้าบ่คิดแท้นอยาย เข้ามาขายผักสดเต็มรถเลยค่อยเห็นแล้ว ตั้งเป็นแถวเลี้ยงกันไว้ในอำเภอหลายคักเดี
ยึดใส่เดี๋ยวนี้บ่เห็นจักขั้นรถเอาโลด
คนญาติกันแตกมึนมึนค่อยเห็นแล้วเฝ้าเลียนมา
ราคาถูกกระดอกผักกาดก็มีขาย มีผักพายผักแพรวกะหลำปี้ก็มีพร้อม
กะลำปีก็มีพร้อม
ประเภทผักหอมนั้น คนญาติกันเฝ้าไปเบิง
คือหลายอย่างแต่ละเท่า
เอามาขายต่อใดกำไร
แม่นอยู่ละเฒ่า
นั่นทบเครื่องกัน ขั้นข่อยบ่ฮักเจ้าบ่มาบอกเสียเวลา รีบเฝ้ามาสิพาไป เมียไม่เอ้ยอย่ารอซา
เท่า
ว่าจั่งใดเฒ่า
คันมันเป็นความจริงเอามาเป็นตะมันแท้เอาเฮาเป็นมักแม่ค้าเฮาก็ต้องคั่วไว้ก่อนไปไปเบิงอุ้มเอาหลานไปนั่ไปเบิงผักมาขายเท่า
ไปไปซั่นน่ะเฒ่าเรา
ไปเสือเพิ่นอยู่ติแม่อยู่นี่
หอมจันเอ้ยลูกหลาแม่ก็สิล่องไปเบิงหามันแม่นอีหลีเฮาก็สิได้กำไรดียิ้มไว้ได้อลูกหลาได้อจังสิได้ขายผักดีๆถามแม่ได้อลูกเด้อเบิ่งขายซอยกันแน่ล่ะลูก
เปิดฉากขึ้นมาฉากแรกก็เป็นเอ่อฉากเข้าพระเข้านางของ
เป็นหยัง คือมาแบ่งความหักที่ให้มัน
บอสนกพงศกรและก็น้องแพรวเนาะจ้ะเนาะ
มาให้เปรียวในจากน้อยไหลเฮีย
เล่นดีเล่นม่วนเล่นเก่งอีหลีจ้ามาตามไปเบิ่งนำกันจ้า
เป็นหยังคือมาแบ่งมาให้จากน้อยสองน้อยเนี่ย
ยามเจ้าอยากได้เล่าเจ้าก็รับเอาเบิด
ตกใจตกใจเบิดอ่ะ
อยากเบิดสิ้นอนาคตก็ลองขัดใจแล้วไหม ไป ไปเฮ็ดตามแผนการที่วางไว้ มอมเหล่ามัน แต่ว่าห้ามให้มันนอกเข้าใจบ่
เปรียวสัญญา จะไม่มีใครเมา
อยากสิบอกว่า
จะไม่มีใครนอก
ลูกๆหมอลำเสียงวิหคโดยเฉพาะนักแสดงฝ่ายหญิงเนาะจ้ะเนาะมีแต่ผู้สวยๆงามๆจ้ะ
หักเขาเลยจำต้องสนองใจได้ทุกอย่าง
ว่าแม่นดาราก็บ่ปาน
วางแผนการอันตัวลายสบายมากดังอีเปียวแม่นบ่เพื่อนนี่กูบอกให้มึงใส่ยาเสียสาวลงไปมึงใส่แล้วเรียบร้อยแม่นบ่
<laughs> สุดยอดทุกคนเลยจ้ะ
มันฉลาด
ดีมากเพื่อน หอมจันอ้าวหอมจันเพื่อนรักว้ายโอ้ยโอ้ยแต่จะความ
น้องมิ้นในฐานะ
เฮ้ยหอม
ดาวร้ายตัวร้ายของ
หอม
ไม่หยังเปลวอยู่นี่
หัวหน้านกเนาะ
เออฉันมีเรื่องสิเบานำเป็นอย่างคือหมองเสาหน้าตาบ่สดชื่นแท้เดี๋ยวนี้เห็ดคือฉันนี่หัวได้ยิ้มแล้วยิ้มใช่ยิ้มเบิดมือเป็นแม่ข้าได้ยิ้มได้เป็นอย่างละหอม
ดาวร้ายดาวรุ่งดวงใหม่ แสดงดีแสดงเก่งอีหลีจ้ะ สุดยอดอีหลี
เปลว ฉันนี่มีเรื่องเครียดไม่คิดหนักสมอง ลองเธอเป็นคือฉันกับบ่มีทางยิ้มดอก ชีวิตฉันน่ะมันมีความสุขกับเธอดอก
เอาหอม ถ้าจิไปโศกไปเศร้าให้หยังภาษาผัวผู้เดียวหนึงหาไม่มืออื่นนี่ก็ได้ตัว
เหล่าไง
นี่นี่นี่เรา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 เธอว่าสิลองเฮ็ดขายเบิงเธอน่ะซิมาฉันเนี่ยมันสิเป็นตะขายได้บ่เนี่ยหอม
เหล่าอีหยังอยู่นี่ เธออยากขายเองกับซิมเองโลดเป็นหยัง
เฮ้ยหอมซิมาฉันเนี่ย
เปิดตัวออกมาแล้วจ้า
บอ
อันนี้เดียวนิดเดียวหอม
เปิดตัวออกมาแล้วกับหัวหน้านกคนหล่อของพวกเราจ้ะ
อีหอม
ในชุดเพชรสีน้ำเงิน
คือแล้วบัดนี้ลูกพี่
อ้าวแม่กูสู้ในบ้านเนี่ย
<laughs> ชุดเพชรชุดนี้เป็นชุดเพชรใหม่เด้อจ้า ตัดมาใหม่
มึงจะกินหรือบ่กิน
สวย แล้วคนใส่ก็หล่อแรงจ้า
ถ้ามึงบ่
โอ้ สุดยอดอีหลี <laughs>
มึงอย่าลืมนะ มึงมึงติดหนี้ค่าแพงไปภาคภูมิอีกจักบาท
มันต้องแบบนี้
ถ้ามึงบ่กินกูสิบอกเฮียภาคภูมิเก็บมึงเป็นสองเท่ากันแล้วนะอีหอม ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เป็นหยัง
ว่านี่
เรื่องการแสดงโดยเฉพาะบทตัวโกงเนาะจ้ะเนาะ
ฉันจะกินให้เธอเองก็ได้
สำหรับนกพงศกรเพิ่นเป๊ะเพิ่นปังอยู่แล้วจ้ะ
กินนิดเดียวว่าเป็นหยังดอก
บ่ต้องห่วงเลยจ้ะ
กินนิดเดียวว่าเป็นหยังดอก
มันสิเมาเด้หอม
เอ๊ะจะเอาเหล่าอีหลีเกิดมาเล่นบันนี่
หอม กินคำเดียวมันสิไปดูรสชาติอะไรกินอีกคำสองคำมันก็ได้หอม
พระเอกไก่ก็บ่แม่นธรรมดาจ้ะแสดงดีคักโดยเฉพาะบทตลกเนาะจ้ะเนาะ
เอาอีก เอาอีก
ถือว่าเป็นศิลปินคุณภาพของเสียงวิหคเลยจ้ะ
เบิดเบิด
วันนี้มันกินเบิด
ปาดอีนี่ไม่ให้กวนให้หนู
ได้ได้แท้ลูกพี่ผมมา
หอมมึงว่ามันสิขายดีบ่บาเพื่อน
สะออนแรง
ไปเข็ด
มันสิขายดีมันบ่
พู้นน่ะเอ้ย <laughs> ฉากเข้าพระเข้านางเพิ่นแหมคือสุดยอดแท้จ้า
เอา อีเปลว ไปปู้ยี่ปู้ยับอยู่หลังตลาด ให้มันเหลือแต่อีหอมจันทร์เข้าใจบอก
<laughs> โพดโพไปเนาะแม่เนาะ <laughs> สุดยอดอีหลีจ้า
ให้เป็นหน้าที่ของลูกพี่ ส่วนมึงบอกไกล
ครับ
จอแดน เบิ้งต้นทางไปให้ลูกพี่ถ้าหากมีคนมาเพี้ยนพ่านแล้วก็
แสดงดีแสดงเก่งเฮ็ดให้พวกเราได้อินได้ฟินนำคัก
ให้เฝ้าส่งเสียงดังเข้าใจบ่
อายเห็ดหนู
โอ
จ้า
อย่าเห็ดหนู
เคครับ
โอ้หนูมาได้ยินยัง
ส่งเสียงเลย
ว้าย
ไหวบ่หอม
แม่นหยังมึงห้องให้หยังอยู่
บักจอแดนจะติด
โอ้ย
เรื่องพลิกบทบาท เรื่องเข้าถึงอารมณ์การแสดงนี่ต้องยกนิ้วให้กับหัวหน้านกเลยจ้ะ
หอม เป็นแม่ยาแม่ยิ่งจังได้จะปล่อยเจ้าของเมาข้างปันนีเดี๋ยวนี้แหม
สุดยอดอีหลี <laughs>
หอมจันจ๋า หันมาเบิ่งแหน่ผู้ใดมาหาดิมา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 
<chuckles> นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่า มีแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นมักดราม่าเนาะจ้ะว่าหัวหน้านกเพิ่นหากินกับบทบาทว่าซั้น
อ้ายตะวัน
ก็เพราะว่าหัวหน้านกเลาเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ
ตะวันจะได้ภาคภูมินะนี่ อีภาคภูมิ
แสดงดี แสดงเก่ง เข้าถึงบทบาทเนาะจ้ะเนาะ
อ้ายตะวันออกจากคุกมามื้อใด
แฟนคลับเอฟซี ที่บ่เข้าใจบางคน
เอาอยู่ซื่อๆกูก็ได้เป็นพระเอกบัดนี้
ก็สิมักหาว่าหัวหน้านกเพิ่นหากินกับบทบาทจ้ะ ซึ่งจริงจริงแล้วบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ
คือบ่บอกหอมแหน่อ้าย
สวมรอยไปเลย สวมรอยไปเลยสวมรอยไปเลย
หัวหน้านกเพิ่นบ่ได้อึดอยากปานนั้นดอก
ไอออกจากคุกมาตั้งแต่มือว่านนี่ล่ะ
เพิ่นบ่ได้ขี้ร้ายปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ ทั้งสิเป็นหัวหน้าวง
ย้อนความคิดฮอดคิดถึง
ทั้งหล่อ
ไอจังฝ่ามาหาหอมหาลูก
ทั้งเก่งทั้งขยัน
ลูกเขาเป็นจังไหนแน่หอมจ้ะ
ถ้าสิมาหากินกับบทบาทนี่
ลูกเฮาหอมยังสบายดีอ้าย
มันบ่สมฐานะจ้ะ
เอออย่าเสียเลยนะหอม
<laughs> เพราะว่าถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงเนาะ
ไม่ไอกอดให้สมกินหอดจากบาทได้เลยเลย
สาวสาวเรียงคิวเข้ามาให้เลือกอยู่แล้วจ้ะ บ่ต้องห่วง
หมู
แล้วก็บ่ต้องคิดยากนำเพิ่นเด้อจ้ะเด้อแฟนคลับเอฟซีสายดราม่าทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บอสนกเพิ่นบ่อึดกินอึดอยากดอกจ้า
อ้ายรู้บ่ว่าหอมจันทร์คิดฮอดอ้ายคือหยังนี่
บ่ต้องไปคิดต่อเพิ่นดอก <laughs> ตามเราเห็นนั่นล่ะจ้ะ
ไปตามแผนที่วางไว้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องแพรวกับบอสนกเนาะเพิ่นรักเพิ่นแพงกัน
อดเด้อใจอย่าเต็มที
เพิ่นสนิทสนมกัน
โอกาสดีมาฮอดแล้วสวมรอยเข้าแบบง่ายได้
เวลาแสดงนำกันเพิ่นก็เลยเข้าถึงบทบาท เฮ็ดให้พวกเราได้ยิ้มได้หัวไปนำจ้ะ
ไอ้ก็คิดฮอดน้องบ่มีสิ่งสิบปนปา
เบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะ
น ทรมานหัวใจคัก
<laughs> คันเว้าหลายเดี๋ยวมันสิรบกวนการแสดงของลูกลูก
อยากกอดเมียอยากเปียราง
ให้ลูกลูกแสดงให้พวกเราเบิ่งคักคักเต็มอิ่มโลดเนาะจ้ะเนาะ
ห่างจะไปนานแล้วส่วนว่าแอวบ่ได้ฮอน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 
เออเย็นดีนะวะ
มักจอนป้อนบ่ได้หมนมันเที่ยวพ้นแต่น้ำลาย คิดหอดผัวอีหลีบ่ที่รัก
คิดฮอดอีหลีล่ะเนาะ
หันคิดหอดก็มากอดที่ล่ะ กอดไอ้ไว้แน่นๆสองแขนน้องอย่าวาง
ก่อนกูได้สูก่อน
ขออยู่เคียงข้างเพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกล สะใจให้เราผูกพัน
แม่เอากี่ผ้ามา โอ้ยมีอาการหยอกเฮียไหม
นี่มาต่อยน้ำกูนะ หัวก็อยู่โดนโดนปาดมาปล่อยขนขาเย้าค่ะแต่หอม บ่เย้าตะขนขา
มันยัง
อีมีหน้ากะเย้า
เอา กูยิ่งกันเลยสิมันอีนี่ได้
เรื่องการแสดงแบบดื้อดื้อมึนมึนนี่ไว้ใจหัวหน้านกได้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดได้ดีสุดยอดอีหลีจ้ะ
กอดไอ้ไว้แน่นๆมือนี่แม่นวันมา นอนหลับตาสะคำแหงแล้วคอยแข้งมา หากเมียหลายขอหอมแก้ม
บัว
โอ้ยผู้ใดมาล่ะสู
เฮ้ยผู้นอนก็นอนขักเนาะก็เรามาตื่นมาฟังรับเนอะเว้ย นั่นไหม
เอาบ่มีผู้มามึงห้องขึ้นได้ยังอยู่นี่ไหม
เฮ้ยญาติ
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนะ ผู้ทาเต้ยเขาก็ทาเต้ย ปาดคนเกียรติแหล่จังไหนจังมาขาวแต่ว่ามีจังเม็ดนี่แม่ หักเงี้ยไล่คอหอมแก้มพอมีแห้งหายใจลง บักทั้งไตบัดคอกง
เปิดตัวพ่อกับแม่
บักทั้งไต
ก็เฮ็ดให้พวกเราขำได้อีหลีจ้า เพราะว่า
มีอาการ
น้องๆเสียงวิหคเพิ่นแสดงได้ดีซุคนเนาะจ้ะเนาะ
มันขาวอีหลีเด้า มันเตรียมพร้อม สิเหตุงานเออเออเออ ได้ยินข่าวว่าได้ตาเมียมือดีละมึงสิได้ผัว มาจากบ้านนะหอมจากบ้าน
สี่กันแล้ว
เอา
สี่กันแล้วสี่
แม่นแบบภาคลูกเข้ามาแล้วเขา
เอาเฮ็ดยังกัน
ฮะ โอ้ย ภาคลูกภาค บักภาคลูก
บักภาค
บักเกี่ยวทุก
โอ้ย มึงเนาะ
นมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระบิสุทรงสมเด็จ
แม่มึงสิพาว่า
เอตสีเหลืองเหลืองโอ้ยตกใจเมื่อ
ภาค หอมจันเฮ็ดยังเนี่ย
แม่ครับ
ไหวปะนี่หอม
เฮ็ดยัง
คืนแม่
เอียงสี่
สี่สามสี่
โอ้ย
เฮ็ดยัง
สี่ครับแม่
ลูกเอ้
เพราะท่านแต่เขาใดเขาเขียนอยู่แม่มักคอนจอย
สี่กันเองมาสี่อยู่ตรงนี้
เอา ตั้งแต่พ่อกับแม่ ก็ยังเอากันยุบแผงพักมาแม่นตีข้อสิได้ผมเนี่ยฮะ และที่สำคัญนะ อย่าลอยหน้าลอยตา อีพอเนี่ยไม่ได้สมยอมจังเม็ดเจ้าลักลับเอาเรา
ปวดละเฮาจับมาแน่
ถ้าคุ้มกับอายุเป็นอย่างไงมาแล้วจำความใดอีแม่คือเถ่าก็อีพอหลายแท้
บักภาค ป้าที่ท้อง ขัดกูสมยอมพอมึงติ มึงสิแม่เกิดเถียงกูอยู่นี่บ่
ครับแม่ แต่ว่ามือนี้แม่คือจังโตคือจังพระทรงเครื่องแต่ครับ
มึงกินบ่สัน บ่ยอมแม่บ่ยอมต้องรับผิดชอบลูกสาวของแม่เท่านั้น
กับว่ายอมเหมือนกันแม่
จัน
มากเลยแม่
มา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดย้อนเธอน่ะล่ะ เพื่อนเอื้อนไผล่ะ
อย่าเฮ็ด
อย่าอย่าเฮ็ด เอิ้นว่าอย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ดเลน
เราให้คาดอง เอาบ่เราเสียหาล้านหา
เอาจะลูกเคยบอกจังไหน
เหมาแม่ หอมจันทร์จะทาอายตะวันแม่
บักตะวันมันมากลับมาหาเธออีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ลูกของเธอต้องการพอ ลูกของเธอต้องการพอ แล้วก็น้องสาวเธอต้องการเราตอนนี้ ห่างหายจากผัวไปหลายปีมานี่ซาแล้วคิดฮอดมันให้หยังฮะ
เป็นจั่งใดจ้า ม่วนถูกใจบ่ลูกๆเสียงวิหคนกพงศกรแสดงดีแสดงเก่งสมบทบาทอีหลี
เราจะดูแลเธอเองประคบประหงมเธอแล้วก็ลูกของเธอเป็นอย่างดีหอม
ถ้าเพื่อนๆแฟนคลับเอฟ
มา
ซี ผู้ใดถูกอกถูกใจคลิปนี้ อย่าลืม
มา
ซอยกดไลค์
ไอ้
<laughs> ซอยกดไลค์
ไม่ได้หาง่ายๆเด้
กดแชร์ กด Subscribe <laughs> ช่องแม่ต๊อกสายไหม
ความหยังดอกกระลากอะไร
ผู้เฒ่ามักม่วนนำกันหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เจ้าน่ะไม่ต้องไปท่วงเขาเลยหาเงินมาให้เขาน่ะหาล้านหาหามาเดี๋ยวนี้ขายตลาดให้เขา
มายายมาแล้วบัดนี้ห้าล้านห้าได้อเจ้า
บ๊ายบาย
เท่าดอง
พาลูกสาวข่อย
เขาต้องเตยก่อน